วิดีโอไหน
อันเนี้ย
อันเนี้ยอันไหนอันเนี้ยเหรอ
อ่า
ถ่ายวิดีโออะไรอ่ะ
ไม่รู้เอมันบอกให้ถ่าย ดูดิ มือสั่น
ถ่ายด้วยกันไหม
หนูค่ะหนูค่ะ
มาเลยค่ะได้โหวตไหมคะได้โหวตไหมคะ
ยืนยันค่ะ
โหวตให้ใครบ้าง
ใครก็ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะ ใครค่ะ
พี่จอยอย่าเพิ่งออก
ซีรีส์อะไรนะ
เปลี่ยนเถอะ เปลี่ยนท่า เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนผ้า
ไม่ได้เหรอ
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
นี่จะเล่นเป็นมาเลยเหรอ
เอาเล่นเลย จัดไปพี่ทิพย์
ท่าใหม่อ่ะ ที่มันจะเป็นไหน
ต่อแถวถึงคิวใครเขายังคะเขายังเอาต่อพี่เขาไปต่อพี่เขาไป
ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันติด แต่อนาคต เราไม่ไป
จะถ่ายด้วยกันไหม
เดี๋ยวก่อนให้คนอื่นก่อน
โมมา
อันนี้ถ่าย
ได้เหรอ
ไม่ชัดอ่ะ
โทรศัพท์เจ๊งโทรศัพท์เจ๊งค่ะเครื่องนึงนะนี่เครื่องใหม่ ทำซ้ำใช่เดี๋ยวไว้เขาให้ของ ไม่ใช้ มาถ่ายรูปร่วมกันเร็ว test นะ test นะยังไม่ต้องเก๊กก็ได้นะ เร็วดู หนึ่ง อะไรหนึ่งสอง ขอสนุกสนานหน่อยนะคะ สนานหน่อยนะคะเอาใหม่นะคะ หนึ่ง โอเคค่ะ
เนี่ยกลับบ้านได้แล้ว น้องไม่หลับเนี่ย
บัตรที่3 ล้านเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง เรียนหนักเปล่า สวัสดีค่ะ ใครอ่ะ ใครอ่ะ
บีม
อะไรนะเป็นคนไทยเหรอ เป็นคนไทย อ๋อ เรียนหนักเปล่า ดีแล้วจะได้ชีวิตลำบาก ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานนะ สู้ๆ โอ้ย อะไรนะไม่ได้ยินอ่ะ โอ้ ช่วงนี้เริ่มมีแล้ว ได้สู้ๆนะ โอเค คุยกับพี่เกียร์นะ
นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
กอดกันใหญ่เลย
เดี๋ยวเอาเสียงที่เราก็ได้
เอาเหรอคะ
ได้บอกหนู เอาตรงนี้ไหม มันจะติดอะไรนะ
ขอบคุณค่ะ แม่ตรงนี้เหรอ
มุมไหนก็สวย
มอง ตรงไหนก็
ก็ มองไปตรงๆเหรอ
ให้ทำอะไรเนี่ย
กี่โมงอ่ะเดี๋ยวไว้อ่ะ
4 โมง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเป็นพิธีกร
ไม่รู้อ่ะโอเค
ไปเลย
สวัสดีค่ะก็สำหรับอาทิตย์หน้านะคะอย่าลืมติดตาม The Voice ด้วยนะคะก็จะเป็นทีมของโค้ชโจอี้กับโค้ชก้องนะคะรับรองว่า 2 ทีมนี้นี่มีทีเด็ดเยอะมากเลยนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พิธีกรด้วยนะคะ
8 โมง จริงเหรอ เดี๋ยวนะ มาตั้งแต่เมื่อคืน เกินไป
4:50 วัน อาทิตย์ค่ะ
กะว่าจะมาตอนพี่จอยให้ทันพี่จอย
ขอบคุณค่ะ
ถ้ามาขนาดนั้นฉันก็ไม่มาแล้วล่ะ
ยังจำไม่ค่อยได้เลยอ่ะ
ถ่ายรูปค่ะ บอกให้ทำบอกให้ทำ มีการถามว่ายังไงนะเอาฮุกเรือ
พี่เรียกหนูคิดว่าพี่เดินมาใหม่
นึกว่าคนใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่คนเดิมค่ะ
หนูเอ๊ะพี่ยืนอยู่แล้วนี่
ตามน้องแจง
ขอบคุณนะคะ
ชมดังๆก็ได้ค่ะ
น่ารักมากเลย เห็นแล้วแบบหูสุดยอดเลย
สวยใช่ไหมสวยก็ในทีวีใช่ปะคะ
สวยมากใช่ค่ะ
เรื่องอวยเมนขอให้บอก เราภูมิใจนำเหนอมากเมียเราสวย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะทุกคน
ใช่สวยจริงๆค่ะ พี่จอยคะขอรูปหนึ่งได้ไหมคะสวยมากเลย
บ๊ายบายนะ บ๊ายบายถ่ายรูป